สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย หม้อปรุง หม้อปรุง ปิดไม่ได้เด้เนี่ย แม่เราค้างน้ำเดือดๆ ไว้ เดือดใส่ตะไคร้ ใส่หัวหอม ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วพี่น้อง พอดีพ่อไปตึงแห แฮงวินปานใดก็ไป เห็นเขาเจ้าได้ ได้ปลา แม่กำลังคั่ว ได้จักโตมื้อนี้ ได้สอง สามกับโตมื้อวาน ว่าสิเผาสู่หลานกินเลยไปตึงแหติ น้องพิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียน น้องพิมพ์เป็นไอ บ่ได้ไข้เด้อพี่น้อง ไอ ย้านไปติดหมู่ แม่นไปติดหมู่ แม่ใหญ่เพิ่นเลยให้กินยาซะก่อน ก็พอดีเสาร์อาทิตย์พอดี คุณครูว่าให้ไข้ก่อนคุณแม่ เพราะว่าสอบเป็นสิ้นเดือนพุ้นดอก ว่าซั่นครูว่า เด็กน้อยมันไข้หลาย
แต่ว่าร้อยเอ็ดที่หนึ่งเลย
ได้ปลาค่อ ค่ายากกับน้องไม้บ่ค่อยได้ฮอดลงคลิป แล่นหน้าแล่นหลังน้องบีกับยายเพิ่น จะปัจฉิมพี่น้อง ผู้ใดสิมอบพวงมาลัยมาเด้อ <laughs> ไว้สิมอบพวงมาลัยให้หลานสาว อีหยังเกาะ เขาว่าอัน พวงมาลัยอีหยังนะ ที่ว่าเขาเจ้าขายเอาขึ้นหน้ารถน่ะแหม <laughs> พวงละ 10 บาท 10 บาทก็ได้เด้อ <laughs> หรือว่าเป็นพวงมาลัยฮ้านหมอลำก็ได้ เริ่มเริ่มว่าซั่น
สินน้ำใจ
สินน้ำใจมาลัยออนไลน์เด้อ
ออนไลน์เด็กน้อยเรียนจบ
เพิ่นจบ ม.3 ปัจฉิม แล้วก็น้องไม้เพิ่นได้เกรดเฉลี่ย 3.9 เก้าเท่าใดนี่ล่ะ เพิ่นว่าไม้ติดท็อป 10 ที่สอง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเป็นอีกผู้หนึ่ง
ของ ม.3 เบิดสู่สั้น
ไม่ติดท็อป 10 ได้แม่ว่าซั่น อีแม่ แม่ก็แฮงเก่งซะบาด อีหยังล่ะ ไม้ท็อป 10 ว่าซั่น <laughs> เกรดเฉลี่ยสูงสุดว่าซั่น เพิ่นว่า
กับ สูงที่สุดของ
กับหมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่ง หญิงหนึ่ง ชายหนึ่ง
อันนั้นของ ม.6
บ่ แล้วก็เพิ่นก็จะได้เป็นตัวแทน เปิดกล่าวคำแบบว่า คำ เอาง่ายๆ คำจบเนาะ คำลา คำจบของตัวแทนของ ม.
ว่าง่ายๆ ก็คือตัวแทน
ตัวแทน
คือผู้แทนไหมพี่น้อง
คันถ้าเป็นเลือกตั้งกับผู้แทนมาปราศรัยประมาณนี้ล่ะ
มาข่าวคำปราศรัย ม.3 ผู้หนึ่งน้องไม้
ม.6 ผู้หนึ่ง
ม.6 ผู้หนึ่งน้อง อันน้องผู้ชาย
ผู้ชายอีกผู้หนึ่ง แต่ว่าของเขาเป็นตัวแทน ม.ปลายกับ ม.ต้น เอา ม.ละคน
เอา ม.ละคน
กะคุณครูเลือกเป็นน้องไม้กับหมู่กับรุ่นเพื่อนรุ่นน้องก็เลือกเป็นน้องไม้ พี่น้องก็เลยได้เป็นตัวแทน
เกรดเฉลี่ยเขาดี
เขาเลือกนำเกรดเฉลี่ยว่าซั่น โอ้ย จักแม่นอีหยังแหน่ แต่ละมื้อ มื้อหนึ่งนั่งกินข้าวก็ไห้ให้แม่มึง
ไห้ย้อนหยังว่าคิดฮอดหมู่
แม่น เดี๋ยวน้องบีไปหาอันนี้ก่อนพี่น้อง แบตน้องบีมันบ่ดี นี่เห็นบ่ 40 กว่า น้องบีมาถ่ายลง มันเสื่อม น้องบีเลยฟ้าวเสียบแบตอีหลีได้ บ่ได้เว้าเล่น แบตน้องบีมันเสื่อม เข้าปะ ให้แม่มาอยู่ในเหตุการณ์นั้นมันซึ้งแน่แม่สิจบ แม่ก็ว่าเอาแล้วละหมู่สิบ่ต่อนำกันบ่ต่ออยู่ ผู้ออกก็มี
ผู้ไปต่อหม่องอื่น
แม่น ผู้ไปต่อในระดับ ปวช ก็มี แต่น้องไม้คันทาเรียนก็อยู่ระดับ ปวช หรือเอิ้นง่ายๆก็ ม.4 เพิ่นจะต่อ ม.ปลายเป็น ม.4 บัดพี่น้อง
แล้วเขาเอิ้น ปวช
แม่น ปัจฉิมจะเป็นวันที่ 25 วันอังคารหน้า
ผู้ใดอยากออนไลน์มาลัยให้น้องไม้กับมาเด้อ ก็ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องหลายๆเด้อ
<laughs> มาลัยออนไลน์ได้เด้อ <laughs> ให้หลาน
แม่พี่น้อง
คือเห็นพี่น้องเห็นบ่พวงมาลัยที่เขาเจ้าริบบิ้นคล้องแหม แบบนั้นก็ได้เด้ ต้อนรับหมด <laughs> ดอกไม้ ดอกกุหลาบ ตุ๊กตาน้อย จั่งซี้ก็ได้หมดเด้อ
ได้เบิด บ่แม่นว่าเป็นตั้งแต่พวงมาลัยเงินเด้
แม่น เพราะว่ามันอันนี้
เป็นดอกกุหลาบ
เป็นอิหยังก็ดีหมดพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ ลูกหลานเรียนอยู่นำกัน น้องบีอาจจะบ่ฮู้ก็มา ไปพ้อกันมื้อนั้นก็ทักทายได้เด้อ
ส่งเสริมกันคือเก่าล่ะ
แม่น น้องบีก็สิได้พวงมาลัยแบบว่า อันอิหยังเกาะ มันบ่แม่นพวงมาลัยอิหยังเกาะ เขาเอิ้นตุ๊กตา ได้ตุ๊กตา ได้อิหยัง ได้อันสายสะพาย ไปให้หมู่เพิ่นนำ เพราะว่าเขาสนิทกันผู้นั้น
พวกกันรุ่นลูกผู้อยู่นำกัน
แม่น เฮาก็ให้แต่ที่ลูกสนิทนั่นล่ะ มีหยังก็พากันแบกหม้อแบกไห
อันนี้เรียนอยู่นำกันตั้งแต่โรงเรียนเก่า แต่อยู่ ป.
แต่อยู่ประถมพุ้นเพิ่นเรียนนำกัน บัดนี้น้องเอ็มเพิ่นจะแบบว่า น้องไม้เป็นหยังเพิ่นก็จะแล่นซอยกันตลอดแหมพี่น้อง เห็นหมู่แบกหม้อแบกไหก็นี่คือกันแล่น เออ ป๋าลงน้องบีไปใกล้บ่ได้
ไปใกล้มากไกลบ่ได้
สายแบต <laughs> แบตน้องบีถอดบ่ได้ ขนาดน้องบีเสียบแบตไว้เด้อนี่ว่าจะถ่ายคลิป เปิดกล้องบ่ได้เลยพี่น้อง เปิดกล้องบ่พอ 2 นาที มันหมดนี่ล่ะ เหตุผลน้องบีคือบ่ได้ถ่ายคลิป แบตเสื่อม แบตโทรศัพท์เสื่อม อดสาอดทนเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง อาจเป็นกระอึกกระอัก ตอนนี้ก็เทิงเสียบเทิงอันนั้นเล่น เทิงเสียบเทิงถ่าย
ดีใจเด้อพี่น้อง ลูกเรียนกับถือว่าสุดยอด
แม่น ได้เกรดเฉลี่ยสูงพร้อม
แก้บ่เก
เฮาย่างเข้าไปในโรงเรียน มาฮับไผครับ ฮับน้องไม้ มาริสาบ่ครับ ฮู้โลด บอกว่าน้องไม้
ครูทุกครูย้านตั้งแต่ออกจากนี่
คุณครูว่าจั่งใด ขอให้เรียนนี่เด้อคุณแม่ เออ ก็ให้เรียนนี่ล่ะคุณครู เลยว่าจั่งซี้ ไปหม่องอื่นแม่ก็คือสิบ่มีแนวแบบว่า คันเฮาไปเรียนในเมือง ค่ารถอีกเด้บัด
ค่ารถจักสิเอา
ค่ารถ ค่ากิน แล้วค่ารถที่เฮาให้ขึ้นนี่ก็ค่ารถอยู่ แต่ว่ามันก็เดือนละ 300 กว่าแม่นบ่ล่ะ
อันนั้นมันก็ต้อง
แม่น
ขึ้นไปอีก
อันนั้นไปกลับ อ้ายว่าเท่าใด น้องแบนว่าไปกลับก็สิบ่
เขาก็หลาย
รอบละ 20 หรือ 30 บาทแล้วเด้ หรือ 40 แล้วเด็กน้อย
ตำหอมแดงลง
ครูก็เลยว่าตอนนี้ล่ะเดี๋ยวอันมีทุนมีหยังพวกผมสิซอยก็เลยว่าเอาไว้นี่ล่ะให้คุณครูเมืองซอยกันหั่นดอก
แต่ว่าแกได้ทุกทุนเลยพี่น้อง
ได้ทุกทุนและก็น้องไม้เพิ่นก็จะได้เป็นตัวแทนการแข่งขันทุกกิจกรรม
กิจกรรมทุกอย่าง
ทุกกิจกรรมของบ่ว่ามอต้นหรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลครูจะเลือกเป็นตัวแทนให้มึง ผู้ใดอยากมึงกะทักหาน้องบีก็ได้น้องบีแคปไว้หมดที่ลูกไปแข่งแม่น
ลูกไปแข่ง
ลูกไปแข่งทุกตอบคอมเมนต์ตอบคำถามระดับจังหวัดระดับอำเภออีหยังกะไปได้หมดว่าแต่ครูเลือก
บ่แม่นย่องเนี่ยก็ภูมิใจไหมพี่น้อง
แม่นคุณครูเลือกโอ้เฮา
มาได้ถึงจุดนี้ไหม
เอาง่ายๆ
ม.3
แต่กี้
ไปแต่ม.2พุ่น
แม่เราบ่ค่อยได้เข้าไปคือน้องบีเนาะเฮาเข้าไปเฮาภูมิใจได้แม่เราไปวางอันอีหยังเกาะเข้าค่ายว่าหันนี่ได้ยินครูย่องเพิ่นก็มีแฮงแล้ว เพราะว่าปกติ ไปประชุมโรงเรียนไปหยังก็มีแต่น้องบีไปเนาะแม่เราไปยาก
แม่นยายน้องไม้บ่แม่น
เพิ่นก็ยอมรับในตัวน้องไม้ระดับคุณครู
เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกจังไดเนาะ
ระดับคุณครูเขาเอิ้นอีหยัง
โอ้ก็เลี้ยงกินข้าวกับปลานี่ล่ะนึ่งใส่หวน
แต่ว่าส่วนมากน้องไม้เฮาบ่ค่อยได้บอกยาก
บ่คือน้องพิมพ์
น้องพิมพ์เพิ่นก็ยังอยู่ในวัยเด็กน้อยเพิ่นอยู่แม่นในวัยเล่นเพิ่นเฮาแบบว่าบ่ค่อยได้ขัดเกลาอีหยังเลยมีแต่เพิ่นฮู้ของเพิ่นเองเด้
ของแกเอง
สิให้แม่สอนกอไก่กอกาบ่ค่อยได้สอนเลย มีแต่เรียนรู้ไปเองเฮามีแต่เฮ็ดให้เห็น
เขาเอง
นี่ล่ะเขาว่าตัวอย่างเฮ็ดให้ลูกเห็น เขาเอิ้นจั่งใดฮึบ่ต้องสอนเป็นคำบ่คำเว้าเป็นการกระทำให้เห็นโลดเนาะ
การกระทำแกที่เมืองการกระทำของพ่อของอยู่
แม่น แม่น
ว่าเป็นจังได
เด็กน้อยมันก็มันเห็นคันถ้าพ่อแม่โกกากด่ากันลูกก็ซึมซับไปโกกากด่ากันพี่น้องมันจะเป็นจั่งซั้นมันสิเป็นไปแบบนั้น
ปล่อยแกบ่แม่นมาบ่ปล่อยเด้ออันนี้ก็ปล่อยอิสระพี่น้องบ่ได้บังคับหยังเลย
ปล่อย โอ้ยคันมายามมื้อแลงนี่ปานหมู่เก้าหมู่สิบแล้วกับน้อง
บ่ค่อยบังคับ
บ่แม่นว่านั่นกันเด้ถือกัน
แล้วแต่สิอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง
แม่น แต่ว่า
แกเฮ็ดแกก็ไม่เฮ็ดของแกบ่
ส่วนมากคันถ้าวันหยุดแกก็สิล้างไว้ให้แม่โลดถ้วยนอกจากว่าจันทร์ถึงศุกร์คันแม่สิถามมันสิค่ำก็มีแต่แม่เฮ็ดไว้เสาร์อาทิตย์กับมื้อใดเพิ่นหยุดเพิ่นก็มาล้างของเพิ่น
คืออยู่นี่คือบ่ได้บังคับลูกบังคับหลาน
เอามา แกงอันนี้ จนแล้วล่ะจักเว้าฮอดไสบุติข้าแต่เว้า
บังคับบ่ได้
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มมันไปอันนั้นบ่ได้ขออภัยเด้อพี่น้องก็แกงธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ธรรมดา
แม่นน้องบีถอดแบตบ่ได้อีหลีขออภัย นี่ล่ะเหตุผล เหตุผลเป็นหยังน้องบีคือบ่ได้ลงคลิป ต่อให้เฮาชาร์จแบต 90 เต็ม 100% คันน้องบีเปิดกล้องนี่ก็สิอยู่ได้บ่พอ 10 นาที เอ้ย บ่พอ 5 นาที มันหมด แบตมันเสื่อม น้องบีก็เลยต้อง
อันนี้
อันนี้ไว้ ล้างไป
ล้างแล้ว
ล้างก่อนน้ำหนึ่งเนาะ แม่สมยายหวีเอาให้ มันบ่มี มันบ่มีเขาเจ้ามาขาย
นั่นแม่เฒ่าอันพ่อใหญ่แดง แม่ยายน้องมิก
เราเลยเอิ้นมาเอา
มาเอาพี่บีนั่น เพิ่นบ่เอาเงินนำดอก ก็เลย
เพิ่นบ่เอาก็เลยเอาให้น้องมิกไว้
10 บาท
คือว่าเนาะ ต่างอันนี้ น้ำใจต่อน้ำใจ
เออ แต่ว่ามันผู้อื่น
เดี๋ยวน้องบีสิถอด
ถ้าหลานเจ้าของก็ไว้แต่ซื้อข้าวต้มขนม
ถอดผ้าไปเบิ่งแป๊บนึงพี่น้อง คือสิบ่หมดดอกติ
ใส่ทั้งอันนั้น ใส่ทั้งอัน
โอ้
อันนี้นะ
เออ ผักติ้ว
ผักติ้ว
ผักติ้ว ต้นหอม
เห็นอยู่ตู้
ต้นหอมผักอีตู่ซ้ำนี่ล่ะ ไป
เห็นมันจะใส่เหมือนคนผู้ใดบ่มาให้มากก็บ่
ตา ตาเอาให้ ใส่ผงชูรส น้ำปลาแดก น้ำปลา
ปลาแดก
เสร็จเรียบร้อย